เรามาเดินชมสวนฮะนี่ สวนริมถนนสวยเลยฮะจัดเป็นสวนนี่เลยสวนหลวงเลย <laughs> พันไม้งามอลามสวนหลวงฮะ เราเดินเล่นครับมาเจอเข้ากับสัตว์ป่าของ ภูเขาแห่งนี้นะฮะ ไม่รู้คุณจะมองเห็นหรือไม่ฮะนี่ มันคือค่างแว่นครับ น้องกำลังซ่อมสายไฟอยู่อาจจะเป็นสายอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ เพราะว่าจะได้เล่นเน็ตกันสนุกๆนะฮะเอาทำดีๆนะเน็ตอ่ะให้แรงๆหน่อย เราขึ้นกระเช้ามานี่ตรงนี้ใช่ไหมก็เดินฟ้าเขาให้ กินอะไรแถวๆนี้เดินเล่นนู่นนี่นั่นนั่น มาตรงนี้แหละครับผมจะมุ่งหน้าไปแถวๆนี้ฮะนี่เป็นไงฮะ ไปครับเราเดินเล่น trail ของเขานะฮะ ขึ้นขึ้นลงลงไป หวังว่ามันจะ ไม่ เหนื่อยแล้วกันนะ <laughs> รู้จะเหนื่อยหรือเปล่า ทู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 เดินเล่นกัน นี่ไงมี trail ให้เดินสวยงามนะ พอครับ ยิ่งเดินยิ่งลงนะคุณ <laughs> เราคิดว่ามันจะเป็นทางเดินแล้วเลาะไปอีกมุมหนึ่งที่เราอยากไปใช่ไหม ผมคิดว่าทางที่ผมเดินนี้อาจจะเป็นยิ่งเดินยิ่งลงไปข้างล่างเลยนะฮะ กลับดีกว่าครับเพราะเราไม่ได้อยากจะเดินลงไปข้างล่างนะฮะ